สวัสดีครับ ในที่สุดเราก็มาถึงรัชโยธิน ตึกช้างนะครับ ตรงนี้ตึกช้างใช่ไหมครับ นี่คือตึกช้าง เดี๋ยวผมเข้าไปรับอาหารก่อนนะครับ นี่เข้าไปตรงนี้ ผมมาตลาดนี้ครับผมในตลาด กรีนวินเทจรัชโยธิน ทางเข้า2ประตู2นะครับ บรรยากาศ ดูซิว่าเราจะเข้าไปแล้วหาเจอหรือไม่ อยู่ที่แยกรัชโยธิน ตรงนี้แยกรัชโยธินนะครับ เริ่มมีการก่อสร้างซ่อมแซมอะไรบางอย่างไม่รู้ เขาปล่อยน้ำ เน่าออกมาไว้บนถนนนะพี่น้องโอ้โห กลิ่นหึงเลยพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นถนนรัชดาภิเษกนะครับ เราจะวิ่งยาวไปนู่นถึง แยกพระราม 9เลยครับสน.พหลโยธินก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสถานีตำรวจ อยู่ตรงนี้เลยครับ ส่วนเมเจอร์รัชโยธินก็อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ส่วน SCB สำนักงานใหญ่ก็อยู่ฝั่งโน้นมุมโน้น โอ้ มุมโน้น โอเค แล้วผมก็จะเข้ามุมนี้ โอ้น้ำไหลลงท่อเหมือนเดิมพี่น้อง ตลาดกรีนวินเทจรัชโยธิน เดี๋ยวผมจะเข้าทางนี้นะครับ โอเคครับบรรยากาศในยามค่ำคืนครับ รถติดมากๆพี่น้อง โอ้โหเกือบไปแล้วผม รถติด เพราะว่ามีผู้รับเหมาเริ่มทำงานอยู่บนถนนทำให้รถติด โอ้พระจันทร์ ได้แค่นี้ครับ รายงานอยู่ที่รัชโยธินนะครับตึกช้างนะครับโอเคครับ ท่านแปรขอจบไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ